เล่นนะ ไลฟ์คู่เลยสนุกดีพี่แพรรี่ไลฟ์อยู่เหรอครับ สวัสดีครับ สอบเสร็จแล้วเหรอยังครับพรุ่งนี้ก็สอบอีกครับแต่ว่าตอนนี้แบบ ขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆเลยนะฮะขอโอ้ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
เย้ ฮัทเชอร์ฮัทเชอร์ดิ
โอ้ดอกกุหลาบ โอ้ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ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 ขอบคุณครับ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 
ว้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สิบแปดบินไป เที่ยวอะไรนะสิบแปดตุลานี้ ไปเที่ยวครับ ใช่สิบแปดใช่ฟอร์ดไปเที่ยวสิบแปดครับ ขอบคุณครับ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 
ตลกมาก
โอ้
พอ
ดอกไม้
เองมีคีนซิ่งไหม
ไม่มี
แล้วจะลบออกยังไงวะ
สวัสดีครับน้องฟอร์ด ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
โอ้
พูดใต้ได้ไหมครับ พูดไม่ได้ครับ ไปเที่ยวญี่ปุ่นครับสิบแปดวันที่สิบแปดไปญี่ปุ่นครับ เธอไม่ควรมีคนเดียวบนโลกนะ อ้าว
ชีส เอาเรื่อง
ดีครับ จิรวรรณสวัสดีครับคุณจิรวรรณ ดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
ไปโปรโมทคลิปดิ
สวัสดีครับ ดีค่ะสวัสดีครับ น่ารักเฮ้ยเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ N R A C C นะ
เอ็น ซี แอล
สวัสดีครับพี่พี่ครูจอร์ดไม่เจอกันนานเลยนะ ขอบคุณครับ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 
แดง คลิปใหม่ลงแล้วฝากติดตามช่องช่องแดงแดง
ได้เลยฝนตกไหมไม่ตกครับหนูอยู่บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยหรือเปล่า ใช่ครับแต่แต่ในบัตรประชาชนอยู่ประโคนชัยครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ประโคนชัยนะครับหูหัวใจ
อืม
หูหัวใจ อะไรนะ น้องฟอร์ดไลท์นานอย่างครับเพิ่งมาครับ N N P C เขาเรียกว่า N P C เฮ้ยดอกไม้
อุ้ยคิ้วเข้มมากเลย
ขอบคุณครับอ่านี่เตรียมเลย ไปเรื่อย สวัสดีครับน่ารักจัง แสดงว่าคนชมก็ต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลย วันนี้อารมณ์ดีแท้ เพราะว่าได้กินของอร่อยครับเลยอารมณ์ดี
อืม
ไอ้เต้าขี้เล่นน่ารักไม่ไหว
ไอ้เจ้าเล่นขี้
ไอ้เต้าสิ ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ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  พรุ่งนี้สอบ หรือเปล่าคะใช่ครับพรุ่งนี้สอบครับตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเลย เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีใครไลฟ์บ้าง อืม วันนี้พี่แพรรี่ไม่ไลฟ์นะครับเพราะว่า จะถึงวันเกิดเขาแล้ว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้เลยครับ เอาเพลงอะไร เธอไปกับหนุ่มขี้เมาเสื้อสีดำแบบเขาที่หน้าตาหล่อ เธอไปกับหนุ่มแซดบอยที่ชื่อบอยเศรษฐีที่ยานอารี เว่าอีสานให้ฟังแน่ สวัสดีครับเป็นจังไดครับอุ้ย หอยทาก
อืม
อุ้ยหอย
บีมดูพี่คนนั้นบอก
ดอกกุหลาบ
พี่ชิน
เอาเพลงรักแรกเหรอครับ หัวใจ
เองเองเราไปเที่ยว
หัวใจหัวใจหัวใจ ขอให้สอบผ่านนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆแบบฟอร์ไม่อยากแบบได้คะแนนเยอะแล้วอ่ะเพราะว่ากลางภาคฟอร์ผ่านแล้วอ่ะ
วันไหน เขากลับเขาต้องรอ
ฟอร์ก็เลยแบบไม่อยากอ่านเยอะ
โอ้เดือนอะไรนี้ ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นข้อแก้ตัวจริงๆเพราะว่าขี้เกียจเฉยๆครับ
เขากลับมา
น่ารักเกินขอบคุณครับพี่บอย
เอ้ยยี่สิบสาม อยู่ไม่ถึง เขามาโอ้ไปสิบสองแรกอยู่ถึงนั่นเลยนี้
โทรอวยพรวันเกิดพี่แพรรี่หรือเปล่าคะ
ไปเอาสีเทา อยากเลยในกระเป๋านั่นของใครวะไข่พลนี่สีเทาอยู่กับใคร
ได้ครับถ้ายังไม่หลับ หัวหอม ขอบคุณครับหัวใจ อุ๊ยหัวใจ ป้านอนแล้วเหรอฟอร์ดไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อาจจะไปพร้อมกัน แต่ว่าไม่รู้กลับวันไหน แต่เขาไม่ได้ไปพร้อมฝนนะ
คุยกันได้นะคุยกันได้นะครับ ไม่เห็นใคร
เขาให้ไปเรือ
อะไรนะ
ไป
ไม่เห็นใครนั่งแถวท่าเรือเลยทำไมครับ ทำไมถึงไม่เห็นใครนั่งแถวท่าเรือเลย คืออะไรอ่ะบีม ไม่เห็น
ท่าเรือไง
ทำไมอ่ะ
ก็ท่าเรือก็ไปรอเรือ
ทำไมอ่ะ
ถามอะไร
เขาบอกว่าไม่เห็นใครนั่งแถวท่าเรือเลย
เอา ถ้า
สวัสดีครับพี่เตี้ยไม่เจอกันนานเลยนะ
เออพี่เตี้ยพี่เตี้ยหายไปโดนแห้ง
ขอกำลังใจสอบหน่อยนึงอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือนะครับ เราก็แบบไม่มีกำลังใจเหมือนกัน อายุเหรอครับตอนนี้อายุ เข้าสิบเก้าปีครับ จริงๆก็แบบ เกือบหน้ามันไปแล้วอ่ะแต่จริงๆอายุสิบแปด สิบเก้า พี่เตี๋ยวว่ามาแล้ว สวัสดีค่ะเต้าความรัก อยากให้น้องฟอร์ดไลท์กับพี่แพรรี่สนุกมากพี่แพรรี่เขาน่าจะแบบวันนี้เขาน่าจะสวดมนต์นะครับเพราะว่าวันเกิดครับต้องสวดมนต์ข้ามวันเกิดครับ แสบจัดบอกเขาสิ เขาบอกสิ <laughs> เอาจริงๆจริงๆฟอร์ดอายุสิบเก้า รุ่นเดียวกับลูกพี่เลย หยอกครับจริงๆฟอร์ดอายุยี่สิบสองนะครับฟอร์ดหยอกเล่น ยี่สิบสองแล้วแต่แบบเออยังหน้ายังสิบแปดอยู่เลย
อืม
สวัสดีค่ะน้องฟอร์ด สวัสดีครับพี่ภู ใช่ไหมอ่ะ คุณปอ มโนละหนึ่งพอพอพอ <laughs> ขอให้สอบผ่านทุกวิชานะสาธุ นึกว่ายี่สิบเจ็ดโอ้โห ใครเนี่ย ตาเอ๋ จริงเหรอฟอร์ดเหมือนคนอายุยี่สิบเจ็ดเหรอครับ ไปแล้วหน้าฟอร์ด ไม่เป็นไรยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ด ถ้าคุณคิดว่าหน้าเหมือนยี่สิบเจ็ดฟอร์ดก็เออยี่สิบเจ็ดก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกครับฟอร์ดเป็นแบบยอมคนง่ายอยู่แล้ว ใช่สิอืม คนเม้นอายุเท่าไหร่นะ สวัสดีน้องฟอร์ดร้องเพลงให้ฟังสักท่อนได้มุ้ย
มอนจิมอนจิ
<coughs>
จองบานดิ
ตกลงไม่ใช่ยี่สิบสี่หรออ้าวพี่เตี้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ร้องเพลงให้ฟังสักท่อนเอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไร
จองบาน
เวลายิ้มแล้วน่ารักเลย
อือมีคนแชร์แล้วไวแท้
พี่แพรรี่มาไหนอะ ไหนอะ จริงเหรอครับพี่แพรรี่มาจริงเหรอ ไหนเอ่ย อย่าร้อง TikTok แบนนะใช่เหรอครับ เดือนแก้วใด บ่งามเท่าความดี ที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำเฮ้ย ผมอายุสิบสี่สอบคณิตได้สิบเจ็ดเต็มเจ็ดสิบท้อเลย อืม ได้ เต็มเจ็ดสิบแล้วครับได้สิบเจ็ดตอนตอนสอบสอบก็น่า สอบคณิตก็น่าจะได้สิบเต็มเจ็ดสิบอะครับ เฮ้ย ถ้าได้หมวก TikTok ต้องทำไงอะ
ก็อุ้ยหมวก
อุ้ยหมวก
เออ
เฮ้ย <laughs>
เออ
ร้องคนจนมีสิทธิ์ไหมคะอืม อยู่ข้างหลัง เพลงอะไรนั่นไง คนลงคนลงเลยเห็นไหม ไม่เป็นไรครับ ขอเพลง ขอเพลงอกหักเพราะรักเมีย ขอร้องไม่เป็นอ่ะ
เอง
อุ้ยดอกไม้
เอง เสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่เรา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูไม่ทัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมีคนส่งให้อู้ ขอบคุณครับพี่บอย แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะครบหนึ่งร้อยดอกแล้ว
เองเสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่ซื้อมา
อืม งามปะ
เองซักยัง
ซักแล้วแต่มันกลิ่นยังอยู่
หรอ
เออ
สีแดงอยู่นะ
ใช่แต่ว่ามันสวยไง
อุ้ยตัวนี้เลิศอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ช็อตเดทช็อตเดท <laughs> ขอบคุณครับพี่ช็อตเด็ด ขอบคุณครับพี่เตี้ยขอบคุณครับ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  โอ้ ครบเป้าหมายแล้วครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าใครส่งให้บ้างมีพี่บอยพี่เตี้ยแล้วก็พี่เจสาม โอ้โห พี่จ๊อบก็ส่งให้ขอบคุณทุกคนนะครับแม่นเขาเนี่ย
แว่น อ๋อที่ซื้อมาตอนนั้น
ทำตามของขวัญอ่าได้เลยเดี๋ยวขอจะมาทำตามของขวัญนะ
อุ้ย อุ้ยถ่ายรูปอันนั้นหน่อย ที่มันเป็นรูปควายแล้วก็ปัดมาแล้วเป็นรูปเรา ควายใส่แว่นไหม
เธอต้องดมเธอต้องดมสิหอมจังอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ หอมจัง อย่างเงี้ยเหรอครับ อืมหอมจัง เป็นบ้าแล้วจะเป็นบ้าแล้วครับ ขอจะเป็นบ้าแล้ว น่าจะแบบ ไม่เต็มแล้ว ไหนซ้อมอ่าซ้อม หูยดอกไม้